มาเพื่อนๆ คลิปนี้เราก็มาทำกับแกล้มแซ่บๆ กัน เป็นปลาดุกผัดฉ่าครับเพื่อนๆ สูตรขี้เมาของลุงติตำแหลกนะ น้ำมันลงไปเลย อันดับแรกเลย พริกแกงโขลกเองลงไปเลย นี่ผมโขลกปนขมิ้นหน่อยนะ เพื่อดับกลิ่นคาวมันจะได้หอมๆ เอาปลาลงไปเลย ปลาลงไปให้ได้ที่เลย ลวนอีกหน่อย นี่ปรุงเครื่องเลยเพื่อนๆ ไม่มีอะไรมากมาย ชอบเปรี้ยวชอบหวานก็เอาตามสบายตามใจชอบเลย ตามนี้เลยครับเพื่อนๆ ทำข้างบ้านเรานี่แหละ ง่ายๆ สบายๆ ครัวคนจน ปรุงเครื่องปรุงรสให้เรียบร้อย น้ำล้างครกที่มีพริกแกงเทลงไป ตามนี้เลยเพื่อนๆ ก็ใครเขาทำกันยังไงไม่รู้นะ แต่ลุงติตำแหลกเอาตามนี้เลย ปิดฝาไว้สักครู่ เปิดดู เนี่ย พออีกสักหน่อย อีกสักหน่อย เนี่ย อีกสักหน่อย เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มจะสุกแล้ว อีกสักหน่อย เดี๋ยววนไปวนมาอยู่แถวนี้แหละ มาเลยตอนนี้ มีแก้วแดงๆ มาด้วย คงก็รู้นะแก้วอะไร ทำไปก็ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำไปเพื่อนๆ เหยาะนี้ลงไปหน่อย เพื่อความหอม ใส่ไปนิดนึง ก็โคเลอีกหน่อยนึง เดี๋ยวก็จะสุกแล้ว ไม่ได้มีอะไรมากมาย ชิมดูรสชาตินิดนึง ว่าจะเป็นยังไง ว่าเปรี้ยวเผ็ดหวานมันเค็มอะไรยังไงก็ดูเอา เอาให้ถูกปากเราอะ เราทำเอง เราทำเองกินไม่ได้ก็ไม่รู้จะให้ใครทำให้กินแล้ว เราต้องให้ถูกปากเรานะ ถูกปากถูกใจเราก็เป็นพอแล้ว เราทำเองกินเอง นี่อ่อนเค็มไปหน่อย ก็เหยาะน้ำเคยลงไปนิดนึง เนี่ย เอาเครื่องทุกอย่างอยู่ในนี้ นี่กระชายซอย พริกซอย พริกไทยเม็ดอยู่ในนี้หมด ใส่ลงไป ใบโหระพา ใบกะเพรา ใบมะกรูด อยู่ในนี้ทั้งหมดเลย เครื่องเทศเพื่อความหอม เนี่ย โคเละอีกหน่อย เนี่ย ตอนนี้ก็จะเริ่มได้แล้ว ไม่ได้มีอะไรมาก ขั้นตอนพิธีรีตองไม่ต้องเยอะ อาหารไทยไม่ตายตัว อยากทำไงทำไปเลย ทำให้อร่อย ทำให้ถูกปาก เอาปิดฝาไว้อีกหน่อย ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว รอตักเสิร์ฟอย่างเดียวเลย อีกนิดนึง อ่ะ คอแห้ง เอาพอให้ชุ่มคอ พอเป็นกระใส พอได้กินข้าวได้อร่อย อ่ะ ตอนนี้ก็เตรียมเสิร์ฟเลย อ่ะ มาอีกรอบนึงแล้ว เสิร์ฟเลย ตอนนี้เสิร์ฟเลย ไม่ได้มีอะไรมากมายแล้ว ตอนนี้เสิร์ฟเลย คลิปนี้ก็ตาม สุดท้ายก็ขอบคุณเพื่อนทุกคนครับ สวัสดีครับ